สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Autogarage ศูนย์รวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวรถการทดสอบสมรรถนะและข่าวสารยานยนต์ที่น่าสนใจหากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดอัปเดตล่าสุดสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ 2025 BYD Yangwang U8 SUV ไฟฟ้าสุดหรูที่สร้างความฮือฮาในวงการรถยนต์ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีจัดเต็มและสมรรถนะที่เหนือความคาดหมาย BYD Yangwang U8 ปี 2025 เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ที่ผสานความหรูหราเข้ากับความล้ำหน้าด้านเทคโนโลยี รูปลักษณ์ภายนอกมาในโทนสีเทาเมทัลลิกสุดพรีเมียม ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่โดดเด่น พร้อมไฟหน้าเลดแบบเรียวเฉียบเพิ่มความดุดันและทันสมัยเส้นสายตัวรถมีมิติที่บึกบึนสะท้อนความแข็งแกร่งรอบคันตกแต่งด้วยรายละเอียดโครเมียมและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้ลงตัวกับบุคลิก SUV ระดับบน ห้องโดยสารภายในได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมการปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันระบายอากาศ ระบบไฟสร้างบรรยากาศ ambient light ที่ปรับสีได้ตามต้องการแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบจอแสดงผลส่วนกลางขนาดใหญ่ให้ความละเอียดสูงและรองรับระบบสัมผัสรวมทั้งระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างครบครันด้านสมรรถนะ BYD Yangwang U8 ปี 2025 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัวให้กำลังขับรวมสูงสุดมากกว่า 1,100 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ 3.6 วินาทีนับเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับ SUV ขนาดใหญ่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้การยึดเกาะถนนและการทรงตัวทำได้มั่นใจแม้ในสภาพถนนลื่นหรือขรุขระด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยYangwang U8 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอดทำได้สะดวกยิ่งขึ้น ไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้คือความสามารถในการลอยตัวและเคลื่อนที่บนผิวน้ำได้ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่สร้างความฮือฮาในตลาดโลก แม้อาจไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใช้ทั่วไปจำเป็นต้องใช้บ่อยแต่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์และความตั้งใจของ BYD ที่ต้องการยกระดับมาตรฐานรถ SUV ไฟฟ้าระบบแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่รุ่นใหม่มีความจุขนาดใหญ่รองรับการขับขี่ระยะทางไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐานการทดสอบของจีนและรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมไฟได้กว่า 80% ภายในเวลาราว 30 นาทีเท่านั้นในด้านช่วงล่าง BYD เลือกใช้ระบบถุงลมแบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของรถตามลักษณะเส้นทางช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมืองและความมั่นใจเวลาออกทริปทางไกล นอกจากนี้ตัวรถยังมาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดเข้าซองหรือขนานทางเท้าได้เอง โดยผู้ขับขี่เพียงควบคุมผ่านหน้าจอหรือแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ภายในยังเน้นความเงียบเป็นพิเศษด้วยวัสดุดูดซับเสียงรบกวนรอบคัน ผู้โดยสารทุกที่นั่งจะรู้สึกสบายและผ่อนคลายไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล ด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่และระยะฐานล้อกว้าง พื้นที่วางขาและห้องเก็บสัมภาระจึงกว้างขวางตอบโจทย์การใช้งานทั้งครอบครัว หากมองภาพรวม BYD Yangwang U8 ปี 2025 คือ SUV พลังไฟฟ้าที่มาพร้อมนวัตกรรมล้ำยุค ความหรูหราครบเครื่องและสมรรถนะที่แรงเกินคาด แม้ราคาจำหน่ายอาจสูงกว่ารถไฟฟ้าทั่วไป แต่สิ่งที่ได้รับตอบแทนกลับมาคือประสบการณ์ขับขี่ระดับเรือธงที่ครบทั้งความปลอดภัย เทคโนโลยีและภาพลักษณ์ความล้ำสมัยสำหรับใครที่สนใจรถ SUV ไฟฟ้าขนาดใหญ่ BYD Yangwang U8 คือตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง ฝากกด Subscribe ช่อง DK Autogarage ไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ